นะคะ ส่วนวงที่ 4 นะ น้องจะมีความแบบว่าติดเขียวเข้มๆแบบเนี้ย ถ้าพี่ชอบมีความติดเขียวเข้มๆอ่ะหนูจะแนะนำวงที่ 4แล้วก็วงที่ 5 นะคะ พี่หาได้ล่าสุดเลยจะมีความแบบว่าติดเทาๆนิดนึงนะคะ ป้องกันสิ่งชั่วร้ายได้ค่ะ นี่พี่แทฟฟี่ดูก่อนนะว่าชอบเป็นวงไหนนะคะ วงนี้วงที่ 1 นะคะ วงที่ 2 วงที่ 3 วงที่ 4 และวงที่ 5 นะคะ detail น้องอ่ะจะมีความแบบคล้ายๆกันเป็นมังกรเหมือนกัน แต่ว่าจะแตกต่างกันที่สีนะคะ ของน้องเขาเป็นประมาณนี้นะ แม่ค้าว่าวงที่ 4 ก็สวยนะคะ พี่จะมีความติดเขียวนิดๆด้วย นี่เป็นประมาณนี้นะคะ ลองเลือกรับชมดูก่อนนะ วงที่ 2 บนค่ะ นับจากบนใช่ไหมวงนี้นะ เดี๋ยวหนูหยิบให้ชม นับจากข้างบนนะคะได้เลย ไซส์ ถ้าเป็นไซส์เล็กอะพี่ที่พี่ถามหนูเข้ามา เป็นไซส์ 52อะน่าจะยังไม่มีนะ ถ้าเป็นงาน